สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับมาดูแนวทางของลาวพัฒนากันต่อนะครับเป็นของวันที่สิบพฤศจิกายนหกแปด มาทบทวนกันสักนิดหนึ่งในงวดที่แล้วนะครับที่ให้ไว้นะครับ ตัวเลขที่ให้ไว้นะครับเลขเด่นคือเลขสองตัวเลขสองตัวสองศูนย์สองหก ตัวเลขสามตัวสองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง สองหกศูนย์ สองหกหนึ่งแล้วก็มีกลุ่มตัวเลขกันด้วยนะครับเลขเด่นนะครับเป็นกลุ่มตัวเลขกันคือเลขศูนย์เลขสองตัวหกศูนย์ หกหนึ่งเลขสามตัวหกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์หนึ่ง หกหนึ่งสองผลของลาวพัฒนาวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดนะครับตัวเลขสี่ตัวคือเลขสามสามสองศูนย์ เลขที่ตรงกันนะครับก็คือเลขเด่นนะครับเลขสองแล้วก็เลขสองตัวคือเลขสองศูนย์ส่วนตัวเลขสามตัวนั้นเฉียดฉิวเลยนะครับ มาลุ้นกันต่อในงวดนี้นะครับวันที่สิบพฤศจิกายนหกแปดนะครับวิธีการจะใช้ตัวเลขสี่ตัวในงวดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดในงวดนี้จะได้เลขสามสามสองศูนย์หลักพันนับลงมาสองตำแหน่งแล้วก็หลักร้อยนับลงมาหนึ่งตำแหน่งนะครับจะได้เลขสองเลขหนึ่งแล้วก็เลขสอง จับคู่เป็นตัวเลขสองตัวนะครับตามลูกศรนะครับจะใช้เลขสองเป็นเลขเด่นนะครับแล้วก็นำมาจับคู่ตามเส้นสีแดงที่โยงไปก็คือเลขสองกับเลขศูนย์ตัวเลขสองตัวก็จะได้เลขสองศูนย์สองสอง ตัวเลขสามตัวนะครับตามวงกลมสีแดงนะครับเลขสองศูนย์สองสองนำมาจับคู่กับเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับแล้วก็เราจะกันมาเพิ่มอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งเลขสามนะครับก็จะได้ตัวเลขสามตัวดังนี้ก็คือเลข สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง สองศูนย์สาม สองสองหนึ่ง สองสองสอง สองสองสาม แล้วก็มีกลุ่มตัวเลขกันนะครับ เลขเด่นคือเลขสามตัวเลขสองตัวคือเลขสามหนึ่งสามสองตัวเลขสามตัวสามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสี่ สามสองหนึ่ง สามสองสี่นะครับ เอาละครับขอบคุณท่านผู้ชมเหมือนเดิมที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ